สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประพล ลิ้มธำรงกุลครับประธานบริษัท King Herb World 1999 จำกัดครับวันนี้ผมอยู่สกลนครครับวันนี้ผมพานะฮะ ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยนะครับมาพบกับผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจ King Herb ครับจะเป็นผู้นำอันดับต้นๆของบริษัทก็ดีจะเป็นผู้นำที่เพิ่งเข้ามาก็ตามทุกคนคือคนที่สุดยอดทุกคนครับวันนี้ผมจะพามาพบกับผู้หญิงท่านหนึ่งครับชื่อสำราญเหล่าบัวครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณสำราญอยู่กับ King Herb มากี่ปี
8 ปีค่ะ
เป็นคนจังหวัดไหนเนี่ย
นครพนมค่ะ
ครับคนอีสานแท้ๆครับนะฮะ
อีสานแท้ๆค่ะ
ทำไมได้มาเลือก King Herb บริษัทขายตรงบริษัทขายตรงเยอะแยะมากมายทำไมต้องเป็น King Herb อ่ะ
เพราะว่าเราเป็นคนป่วย
เอานี่ เริ่มต้นจากคนป่วยเลย
ใช่
ครับเป็นโรคอะไรมาก่อน
กระดูกทับเส้น แล้วน้ำในหูไม่เท่ากัน เป็น มดลูกหย่อน
มดลูกหย่อน
เป็นซีสต์ในนม
โอเค
แล้วก็ยังมาเป็นโรคเลือดจางทาลัสซีเมียด้วยค่ะ
โอ้ยเดี๋ยว 5-6 โรคแล้วนะ
ใช่เยอะมาก
แค่ขวดเนี้ย ดีขึ้นเลยเหรอ
ค่ะ ดีขึ้นเลยค่ะ
ทุกอย่างที่บอกมาทั้งหมดนี่คือทุกวันนี้เป็นอยู่ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เป็นนะโอเคมาคุยเรื่องธุรกิจก่อน จากประสบการณ์ของการได้ เขาเรียกว่าได้ลองทานจนทำให้เกิดความประทับใจใน King Herb และมาร่วมทำธุรกิจ
ค่ะ
นะครับคำถามแล้วครับอยู่ King Herb มากี่ปีนะอีกที
8 ปีค่ะ
ได้เงินจาก King Herb ที่ผมโอนไปให้ไปเท่าไหร่แล้ว
ทั้งขายปลีกทั้ง ท่านประธานโอนให้3 ล้าน
3 ล้าน
ค่ะ
เดี๋ยวทานโทษนะ อาชีพเก่าทำอะไร
อยู่เป็นคนทำงานประจำ
ทำงานประจำนะถ้ายังทำงานประจำอยู่8 ปีที่ผ่านมาได้ไหม3 ล้าน
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะ
ค่ะ
แต่พอทำ King Herb แล้วได้เลย
ได้เลยค่ะ
มีอะไรกับ King Herb ที่ King Herb นั่นมั่ง บ้านได้ไหม
บ้านมีอยู่แล้วก็ต่อเติมบ้าน
ต่อเติม รถล่ะ
รถก็มีค่ะ
อะไรอีก
แล้วก็มี เซ็นเตอร์
เซ็นเตอร์คือศูนย์กระจายสินค้าของเราเองอะเนาะ
ค่ะ
เอาเหรอ
ค่ะ
สำราญมีศูนย์ของตัวเองด้วยนะครับ
เซ็นเตอร์ด้วยค่ะ
นะครับ สุดท้ายครับอยากให้สำราญได้บอกถึงคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ ว่าเราอะทำไมถึงเลือก King Herb ครับบริษัทขายตรงเยอะแยะทำไมต้องเป็น King Herb ครับ
เพราะว่าคิงเฮิร์บให้เราทุกอย่างสุขภาพครอบครัว แล้วก็รายได้เข้ามาทุกวันถ้าเราทำจริงกับคิงเฮิร์บ สินค้าตอบโจทย์ท่านประธานก็ใจดี ดูแลลูก ให้โปรโมชั่น โอ้ยมันฟินมันสุดยอดค่ะ ตรงนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ดูคลิปนี้เปิดจิตเปิดใจเลยค่ะ ท่านประธานก็ใจดีสินค้าเราตอบโจทย์ 19 ปีแล้วของท่าน ไม่มีอะไรที่ว่าจะไม่ดึงดูดผู้คนมาหาท่าน เพราะท่านเป็น พ่อที่ ดีที่สุดในโลกใบนี้ค่ะ บริษัท King Herb คือ ของคนระดับรากหญ้าทุกท่านค่ะสำราญบอกเลย อยู่ตรงนี้มีความสุขมากๆ ทุกอาทิตย์ทุกวันจะได้รับตังค์จากคุณพ่อทางธุรกิจมากๆเลยค่ะ
ครับผมนะครับนี่คือความรู้สึกของลูกๆนะฮะคือทำไมเขาเรียกผมคุณพ่อรู้ไหมครับเพราะว่าเขาจะให้เกียรติผมเนี่ยเรียกว่าคุณพ่อทางธุรกิจ ผู้ก่อตั้งไงครับผู้ก่อตั้งบริษัทผู้คิดค้นผลิตภัณฑ์ เป็นผู้ที่คลอดออกมาฉะนั้นแล้วเราเลยเป็นพ่อท่านรองก็เป็นคุณแม่ทางธุรกิจฉะนั้นแล้วนี่คือลูกธุรกิจ
ค่ะ
ของผมนะหน้าที่ผมคือต้องดูแลและโอบอุ้มให้เขาสำเร็จให้ได้ฉะนั้นวันนี้นะครับสำราญเองเนี่ยนะครับอยากจะบอกว่าทุกคนเนี่ยสำเร็จได้ท่านก้าวเข้ามาใน King Herb
ใช่ค่ะ
นะลองดู
ทุกคนสำเร็จได้ค่ะ เพราะว่า ทุกอย่างอยู่ที่คุณพ่อหมดเลย ท่านดูแลติดตามเรา เหมือนลูกในสายงานของท่านเลย ทุกท่านทำได้นะคะ เพราะว่าดิฉันก็มาจากคนป่วย แต่ทำไมถึงได้เงินจากท่าน
ครับ
สุดยอดมากๆเลย ให้ทุกท่าน มาร่วมเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทของเราเลยของท่านประธานเลยนะคะ
ครับผมนะครับฉะนั้นสุดท้ายครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประพล ลิ้มกุลและคุณสำราญ เหล่าบัวนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวของ King Herb ครับขอต้อนรับครับ
ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ